สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านบัวทองธานี ซึ่งมีประชากรนะคะ ประมาณ หกพัน หลังคาเรือน หกบ้าน หกพัน บ้านเลขที่ค่ะ แล้วในช่วงนี้เรามีการประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนนะคะ ในช่วงที่โควิดเนี่ยซบเซาลง เราต้องการที่จะให้ประชาชนประหยัดเงินค่ะเปิดโครงการตัดผมฟรีมาแล้ว สาม ปีนะคะ วันนี้ก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่เราจะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการนี้อยู่และ ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ใกล้เคียงและหมู่บ้านบัวทองธานีมาตัดผมฟรี โดยทีมงานของช่างแดงนะคะ และพี่แดงกาญจนาสุภารมณ์ การตัดผมฟรีเครื่องมือเราสะอาด นะคะ ช่างมีฝีมือมีประสบการณ์ และที่สำคัญนะคะหน้ากากอนามัยสวมด้วยนะก่อนเข้าไปในงานเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยและแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เรามีช่างมาเยอะค่ะ วันนี้มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ท่านกำลังทยอยมาแล้วนะคะ ท่านที่รับชมรายการนี้อยู่เดี๋ยวรับชมนะคะ ความกว้างใหญ่ของหมู่บ้าน และประชาชนที่มา ตัดผมฟรีกับทีมงานสทกาญจนาสุภารมณ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพานะคะ ท่านที่อยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานี และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไปดูนะคะ ประชาชนที่มาตัดผมฟรี ให้ประชาชนรู้จักประหยัดเงินค่ะ ในชุมชนของเรานี้นะคะ มากมั่งนะคะ แล้วก็มาทยอยกันเราตั้งแต่สามโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นเดี๋ยวไปดูภายในงานกันค่ะ ไปนะคะ ภายในงานเดี๋ยวเราชมภายในงานนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกดิฉันต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อน เพราะว่าเข้ามาในที่ที่มีคนเยอะสวมหน้ากากอนามัยให้พ้นจมูกนะคะ แล้วปิดค่ะ โอ้ ทางด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ อ่า เด็กนักเรียนค่ะ นี่เด็กนักเรียนประหยัดเงินลูกโรงเรียนเปิดแล้วใช่ไหมครับ อ่าจะได้ไม่ต้องเสียสตังค์เราให้ฟรี เครื่องมือของเราสะอาดนะคะเนี่ยเป็นแบบระบบไร้สายนะคะ ใช้เสร็จแล้วคนหนึ่งเดี๋ยวเราล้างด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาดค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราไปนี่นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ อยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานีเหมือนกันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็มาตัดผมฟรีเหมือนกัน ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์บอกไว้ด้วยนะคะนี่ นี่ก็ภายในงานก็อย่างนี้นะคะ มาเยอะค่ะ ช่างกำลังทยอยมาแล้วค่ะนู่นอีกรายหนึ่งนะคะ ช่างอีกรายหนึ่งแล้วก็เครื่องมือก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราล้างด้วยแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ อ่าเรามาชมตรงนี้ค่ะ เครื่องมือค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ นี่ทันสมัยมากๆค่ะ ทุกอย่างเนี่ยหวีเหวอพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอลกอฮอล์มีค่ะก็ พ่นนะคะพ่นแล้วก็ล้างค่ะไม่โกนไม่โกนเป็นงานมีโกนนะ
อันนี้ใช้การถอดอย่างนี้เลยครับ
และแค่นี้เลยเหรอคะนี่อาจารย์สมัยเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ อาจารย์ใหญ่ค่ะ อาจารย์ใหญ่ใจดีจิตอาสาของเรา แล้วก็มาในหมู่บ้านของเราประจำเลยค่ะ มาสามปีแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าค่ะ
ครับผมขอแนะนำตัวนิดนึงครับ อาจารย์แดงครับอ่าอยู่ในทีมงานของกลุ่มตัดสอนเรียนทีมช่างแดงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมดีๆ ร่วมกับท่านสทกาญจนานะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ มาตัดผมฟรีบริการตัดผมฟรีนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเปิดสอนนะครับ ที่วัดบางแพรกในราคาเรียนนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี้นะครับ สามารถเรียนได้ตลอดชีพนะครับ ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดเรื่องระยะเวลาเรียนให้เรียนจนกว่าท่านจะพอใจนะครับ ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ส่วนท่านสทนี่นะครับก็ให้
โอ้โหถูกมากเลย
เอื้ออำนวยเรื่องการใช้สถานที่นะครับ แล้วก็ให้บริการตัดผมกับพี่น้องประชาชนอยู่ประจำประจำนะครับครับ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตมีคนมาช่วยบริจาค
อ่ามีคนมาบริจาคในการนะนะคะนี่มาบริจาคใครคะ ไม่ออกนามหนึ่งพันบาทนะ ซื้อข้าวซื้อน้ำท่านผู้ชมคะที่อยู่ทางบ้านคะนอกจากนั้นนะคะ เราจะพาทีมงานช่างแดงและทีมของสทกาญจนาสัญจรไปในชุมชนนะคะ เพื่อช่วยอะไรรู้ไหมคะ ประหยัดเงินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ผู้สูงอายุก็ดี เด็กๆก็ดีไม่ควรที่จะเดินทางไปไหนไกลๆ เดี๋ยวเราก็จะพาช่างแดงนะคะ เรียกว่าสัญจร
ครับ
เคลื่อนที่ไปยังชุมชนที่มีประชากรเยอะๆอีกต่อไป เดี๋ยวค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวทางด้านนี้นะคะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ช่างแดงอธิบายนิดหนึ่งว่าการทำงานของเราอุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง เครื่องมือเป็นยังไงบ้าง
อ่าปัจจุบันนี้นะครับ ก็เครื่องมือก็ค่อนข้างทันสมัยนะครับ เราก็จะให้ ให้นักเรียนของเรานะครับ ใช้เป็นแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ซึ่งซึ่งจะสะดวกต่อการทำงานเดินทางหรือพกพานะครับ ซึ่งไม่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 ใช้แบบมีสายนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาทางนี้อีกนะคะ มาทางนี้อีกค่ะ เหมือนกันค่ะ เครื่องมือเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
พูดเร็วเดินเร็ว
ก็ จะมีแอลกอฮอล์นะครับ คอยฉีดล้างอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อลดอัตราการเสี่ยงการติดเชื้อโควิดนะครับ
อืม
ก็จะฉีดพ่นกันประจำประจำหลังการตัดงานอ่าการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ครับ
นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ช่าง
ใช่ครับ
นี่แบตเตอเลี่ยน โห มีหลายรุ่นนะคะเนี่ย มีหลายรุ่น นี่นะ เครื่องมือเราสะอาด ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ จะให้ทางทีมงานของช่างแดงและสทกาญจนาไปตรงไหนบอกได้ นี่ค่ะ เรายังมีอีก นี่นะคะ ผู้สูงอายุเราก็มี นี่ช่างมาทางนี้นิดนึงนะคะ เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ผู้สูงอายุของเรานะคะเคยมาไม่ต้องไปไกล และไม่ต้องไปเสียเงิน ตอนนี้เราบริการฟรีเราจะบริการเดือนหนึ่งสองครั้งค่ะ มาได้ที่ชมรมหมู่บ้านบัวทองธานีนะคะ เราและทีมงานของช่างแดง ไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ